ไหน แล้วแต่ วันนี้เราจะแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้แบบยั่วๆไปเลย เบิ่งขั้นตอนก่อนค่ะ เครื่องแกงกะลาย่างอยู่ค่ะ แกงส่งแกง <laughs> มักบวบค่ะนี่มักบวบ ผักแกงเราก็มีนะคะ อีตูอีแงะ ผักพื้นบ้านเรา ดูเครื่องแกงหน่อไม้นะคะ แบบอลังการมากค่ะพริกก็พริกแดงพริกเขียว อันนี้เห็ดกระตันนะคะ เห็ดหูหนู บ้านครูเรียกเห็ดกระตันค่ะ เห็ดฟาง บวบค่ะสดๆเลย ใส่ปลาหมึกด้วยนะคะ วันนี้ อันนี้น้ำยานางที่เรา ปั่นไว้แล้ว คนแกงเร็วๆเนี่ยอันอุ่นนะครับตำยวกมาละ วันนี้แกงหน่อไม้สดค่ะ อันนี้เราต้มหน่อไม้เลยนะคะต้มจืดแล้ว แต่ว่า ต้มปลาดุกใส่ด้วยค่ะ หน่อไม้สดๆเลยเด้อพี่น้องวันนี้ เลยเอาน้ำยานางลงมาแล้วค่ะ น้ำยานางนี่เขียวค่ะขากเลยค่ะ หน่อไม้กระสดขนาดเลย ความแซ่บนี่บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้องบ่ต้องพึ่งผงชูรสก็ได้มื้อนี้
หนึ่งคำสวยประจำสาม
มีคนช่วยอีก เป็นตะสั่งเถอะเด้อ มันจะอร่อยเกินไปค่ะ ใส่ข้าวเบื่อ
จุดแก๊สนะแม่บนซุปเลยนี่
เดี๋ยวติดแก๊สค่ะเดี๋ยว เสียงขูดโขกนี่แต่ความนัวมาแล้วค่ะ ทั้งเคาะทั้งขูด เอาลงไปแล้วค่ะ ตีนค่ะ ตีนค่ะ อันนี้ต้มแล้วค่ะ ก็บ่ถึง ให้มันเปื่อยแห้งให้มันได้ย่ำได้เคี้ยวแน่เติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยค่ะ
เอาสามคนนี้จะกินข้าวไหม
ค่ะล้างดูเลยใส่เห็ดหูหนูลงไปค่ะ หรือเห็ดกระตัน มื้อนี้ใส่เห็ดสองอย่างเลยค่ะ พี่น้อง เห็ดฟาง แล้วแต่ความซอฟต์ด้วยค่ะอันนี้ กินหลายคน ใส่ตัวที่มันสุกยากลงก่อนบวบก็ใส่เลยเนาะ
ไม่
ใช่ไหม
ยัง
ใส่ผักที่มันสุกยากก่อน หน่อไม้นะบอกว่าแล้วมันสุกพอแห้งคำต้มพอแห้งแล้ว ปลาแดกลงไปปลาร้าค่ะเมนค่ะโอ้นัวขนาด ฮอตซิบบ้านพุ่นละค่ะอันนี้ กองลงไปแล้วค่ะ เคล็ดลับอาหารอีสานนี่บ่เว้าแกงหน่อไม้บ่เว้าแกงวายนี่สำคัญอยู่ที่ปลาแดกด้วยค่ะ อาหารสีแซ่บบ่แซ่บความนัว
ของเหม็น
กลิ่นมันได้ใช่หอมเหม็นนี่ยิ่งเหม็นยิ่งอร่อยค่ะ ใส่พริกลงไปทีหลังค่ะตำพริกลง สีสันเพิ่นก็สิขึ้นมาเลยค่ะ เขียวขนาดใบยานางค่ะ มานะคะ แกงหน่อไม้ยั่วๆตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ปลาหมึกค่ะ เต็มหม้อสวดหม้อเลยค่ะ กินปลาแดกก็โอ้ยพี่น้องเลย
กินจวนใจ
ได้กินทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ ยั่วสุดๆเลยค่ะ แบบปลาแดกถ้าจะแกงหน่อไม้แซ่บปลาแดกต้องมีกลิ่นด้วยค่ะ เคล็ดลับความนัว
แนวอื่นเนี่ย
แนวอื่นก็เล็กน้อยค่ะ เอาคนให้เบิ่งตีนคักๆหน่อยค่ะ
แนวอื่นเหม็นเลย
ขอดูเท้าไก่ชัดๆความแซ่บสิไปไหนเสียละคะวันนี้
ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สเลยจ้ะ
อย่าพึ่งนะจ๊ะ ขอความ ยั่วๆหน่อยค่ะ คนดูความยั่วหน่อยค่ะ ความยั่วนะคะ เท้าไก่ค่ะ เท้าไก่ค่ะ
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกด้วยค่ะ
ปิดแก๊สค่ะ เดี๋ยวมันจ่อยนะคะ
แน่นๆหม้อเลยค่ะ วันนี้
ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยว
ยั่วสุดๆเลยค่ะมักบวบก็โอ้ยคืออ่อนงามแท้ น้ำก็พอดีค่ะพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำลายไปใดแกงหน่อไม้ค่ะ มันจังแซ่บเข้าเนื้อเข้าหนัง มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เบิ่งดูตีนมานี่ยั่วสุดๆเลยค่ะ หลังจาก แกงแล้วแหละมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันมานี่ อาหารนี่เยอะแยะ แกงหน่อไม้นี่ กินได้ทุกคาบแล้วค่ะ ใส่ตีนไก่เบิ่งจานนี้ดูค่ะ ตีนไก่
มันมาเบิ่ง
ทอดปลาดุกบ่อยากให้เบิ่ง
ไปไปไป
มาแซบน้ำกันเด้อค่ะเด้อสุขุสุคนค่ะ